ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น กลาลุนจากแฟนบอน ยายแสนปลื้มใจ หายวังเวง เมื่อแฟนบอนช่วยเอฟคุณยาย สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมาทำคลิปขอบคุณลูกค้า ที่ใจดีช่วยเอฟบอนสีของคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายจะมาอาบน้ำยาฆ่าเชื้อราในดินให้ลูกค้าก่อนเดินทางไกลทุกครั้ง คุณยายจะมาทำคลิปขอบคุณนะคะ เมื่อวาน วันที่ 1 มิถุนาวันรวย คุณยายขอแสดงความยินดีกับลูกค้าของคุณยายด้วยนะคะ ที่ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ชุดใหญ่ เลขท้าย 3 ตัว น่าจะถูกรางวัลที่ 1 เหมือนที่คุณยายพูดนะ จะได้ช่วยเอฟบอนสีของคุณยายให้หมดสวนไปเลย นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายพาเดินชมก่อน นี่บอนสีที่ลูกค้าช่วยเอฟของคุณยาย ต้นไหนต้นเล็กก็ใส่ตู้อบไว้ก่อนนะคะ ลูกค้า อย่างมณีวาสนานี่น้องยังไซส์เล็กอยู่ ต้องเอาน้องไปอบในตู้ก่อน หรือไม่งั้นก็ใส่กระโจม ใส่ตะกร้าอบน้องให้น้องโต เพราะว่านางมณีวาสนาน้องจะเป็นบอนที่โตยาก แล้วไซส์น้องก็จะเล็กๆ นี่ บอนสีนอกตู้ของคุณยาย แล้วนี่ก็บอนสีของคุณยายไม่มีตู้จะใส่แล้ว เดี๋ยวมาดูบอนสีในกระป๋องของคุณยาย เดี๋ยวค่อยไปดูการใส่น้ำยาล้างรากฆ่าเชื้อรา มาดูเบบีที่คุณยายผ่าหัวไว้ ว่าน้องโตไปถึงไหนแล้ว นี่นะคะ โอ้ มีแต่หน้าตาตะมุตะมิ นี่ ต้นนี้น่าจะเป็นเจ้าสาว ไม่เจ้าสาวก็คุณหญิงนะเนี่ย แล้วต้นนี้คุณยายก็ยังงงเนี่ย น้องคืออะไรสวยมากเลยดู น้องมีด่างด้วยเนี่ย ใบนี้ก็แปลกๆ เนี่ยคุณยายงงมากเลย คือต้นอะไรเนี่ย คุณยายจำชื่อไม่ได้เนี่ย ดู แล้วนี่ก็เทพสายรุ้งด่าง ต้นนี้ก็น่าจะเป็นรักเอ่ย ต้นนี้น่าจะเป็นณเมืองนนท์ นี่นะคะ บอนสีเบบีของคุณยาย ดู พระนครสวยมาก อันนี้นะแม่จอมของคุณยายเนี่ย สุดรักอะที่คุณยายแบ่งปัน เนี่ย ธาตุบางแก้วน้องก็มีดอกแล้ว แต่คุณยายผสมไม่ติดสักอัน นี่นะคะบอนสีของคุณยาย ที่จะมาเอาใส่น้ำยาฆ่าเชื้อราล้างรากให้น้องดูริมขอบฟ้าคุณยายป้ายสวยเลย นี่ ศิลาหุ้มทองดูหน้าน้องด่าง นี่หกหลง นี่นะคะ แล้วนู่น ตรงนี้จะรกๆหน่อย คุณยายไม่มีที่เก็บ แล้วก็มาดูบอนสีของคุณยาย เจ้าสาว เก้าทับ เท้าลำไพกับมหาชัยดูดิ คล้ายๆกันเลย แต่มหาชัย เหมือนใบจะบางกว่า เท้าลำไพจะใบหนากว่านะ นี่โวลเคโนของคุณยายไม่ด่างเลย คุณยายออกมานอกตู้เลย เอามาสู้กับแดดดูสิว่าเขาจะ ป้ายจะด่างมาหรือเปล่า นี่ เมืองใหม่ สาวนครชัยศรี คุณยายเอาน้องออกมานอกตู้แล้ว ต้นนี้น่าจะโดนแดดแรง นี่นะคะเพชรสุวรรณโชติของคุณยายขึ้นลูกเขาขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ รอเอฟของคุณยายนะคะ เพชรสุวรรณโชตินี่แม่เขา นี่นะคะ ดู น้องกำลังสดชื่นมาก เป็นพุ่มเป็นกอ ดูข้างล่างของคุณยาย นี่คุณยายไม่มีที่จะไว้แล้วดู มากมาย มากมายมาก เดี๋ยวมาดูกระป๋องนี้ของคุณยาย คุณยายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมหลายวันแล้ว นี่เบบีของคุณยาย นี่ ไม้ด่างนั่นคือ อะไร นี่เพชรสุวรรณโชติ น้องด่างน้องป้ายไหมแล้วนะ อันนั้นด่างๆนั่นคือโชคลำซำ นี่ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนี่หน้าน้องสวยนะ เพชรสุวรรณโชติ น้องกำลังไซส์ขนาดนี้ นี่นะคะ บอนสีของคุณยาย เราให้น้องโตแล้วคุณยายจะมาแบ่งปัน คุณยายไม่มีที่จะใส่แล้วเนี่ย คุณยายก็ใส่ตามกระป๋องกระแป้งอย่างเงี้ย เต็มไปหมดแล้วบอนสีของคุณยายเนี่ย ดูเนี่ย นี่อะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ย ต้นเขียวๆเนี่ย น่าจะเป็นบอนกัดสี แล้วก็นี่ บอนในตู้ของคุณยาย มองไม่เห็น นี่นะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาทำคลิป ขอบคุณลูกค้าที่ช่วยเอฟบอนสีของคุณยายนะคะ ถ้ารับน้องไปแล้วก็เอาน้ำใส่กระมังอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะกล่องน้องตอนเย็น แล้วก็เอาน้องแช่น้ำไว้ในที่ร่ม วันสองวันน้องก็จะฟื้นตัวกลับมามีสภาพเหมือนเดิม คอน้องก็จะตั้งชูชันเหมือนเดิมนะคะ ใบไหนเหี่ยวเฉาก็เด็ดน้องออก เดี๋ยวน้องก็แทงหลอดใหม่ ต้นไหนที่น้องยังเบบีอยู่ก็เอาใส่ ถ้าไม่มีตู้อบก็ใส่ตะกร้า ใส่กระโจมอบน้องไว้ก่อน ให้น้องแข็งแรงพอแล้วค่อยเอามาเลี้ยงนอกตู้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่เอฟของคุณยายไปนะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ใส่ตู้ใส่กระโจมอบน้องไว้ก่อน ให้น้องโตๆก่อนแล้วค่อยออกมานอกตู้เนี่ย อย่างมณีวาสนาเนี่ย ต้นนี้น้องเล็กอยู่ ก็เอาน้องใส่กระโจมใส่ตะกร้าอบน้องก่อนนะคะ น้องจะได้โตไวๆ เพราะนางมณีวาสนาน้องจะเป็นบอนที่โตช้า นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายขอทำ เอาน้ำยาฆ่าเชื้อราใส่น้องให้ครบหมดทุกต้นก่อนแล้ว เดี๋ยวคุณยายก็จะให้น้ำน้องให้เพียงพอแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายๆเย็นๆคุณยายก็จะแพ็ค พรุ่งนี้วันเสาร์คุณยายก็จะส่งไปรษณีย์ แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะ แพ็คอย่างดี VIP ทุกต้นนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะที่ช่วยเอฟของคุณยาย ไว้โอกาสหน้าถ้าคุณยายลงคลิป ถ้าลูกค้าท่านไหนต้นไหนยังไม่มี อยากช่วยเอฟคุณยายก็กิ้งกลางเข้ามาหาคุณยายได้นะคะ ช่วยอุดหนุนคุณยายนะคะ นี่มณีล้อมเพชรแผง เนี่ยลูกค้าใจดีช่วยเอฟของคุณยายไปถูกหวยเลย ถูกลอตเตอรี่ชุดใหญ่ ได้ค่าบอนสีขึ้นมาเลย คุณยายดีใจด้วยนะคะ แต่ของคุณยายถูกกินนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้คุณยายขอทำให้จบก่อนนะ ให้เสร็จก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดนิ้วโป้งให้คุณยายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของคุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ